อืม อืม นี่ มันจะมีเบรกมันอันนี้เทสแค่เบรกใช้ได้ไม่ได้เปิดฝาถ้ายังไม่ถึงเวลามันจะหยุด
เราเปิดนี้มันจะหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ ปิดไว้ทำงานต่อ
แต่อันนี้คือไปกดไม่ได้ให้เขาหมุนรอบๆไปเอง
ใช่ถ้าเปิดอย่างนี้แล้วก็คือปล่อยเลยเดี๋ยวมันทำงานเสร็จแล้วมันหยุดมันเอง อันนี้ที่เกี่ยวฝาซักเวลาซัก แรงนะมอเตอร์บอกเลยว่าแรง
อันบอกพี่อันอยู่ว่าเวลาซักพี่อันบอกทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้บอกอ๋อเวลาเขาซักเขาเปิดหนูเห็นในคลิปเขาเปิดเขาไม่ปิด
เปิดไปเนี่ยเป็นที่เกาะคอ
อืมเขาเปิดเวลาซักผ้ามันหมุนอะไปดูอะ
เรียบร้อยปกติ
เก็บปกติเนาะปิด
เด็ด